สวัสดีครับ วันนี้มาลอง แนะนำการวาด portrait ใน Photoshop ดูก็เป็น Digital Painting เริ่มแรกอันนี้คือรูปที่วาดที่คิดว่าเสร็จแล้ว ลองลบ layer ทั้งหมดออกดู เริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเปิดแบบมาขึ้นมา แบบที่เราต้องการ นี่อันนี้คือแบบที่เราต้องการจะวาด หลังจากนั้น ให้อันดับแรกให้ทำการ ดับเส้นขึ้นมาก่อน โดยที่ ให้ ใส่ layer รองพื้นเนี่ยเป็นสีเนื้อเป็นลักษณะของสีเนื้อ ใส่รองพื้นไป อันนี้แบบลด opacity ลงมาให้ เหลือสักครึ่งหนึ่งก็พอให้มันพอเห็นสีข้างหลังด้วย เสร็จแล้วก็ทำการ draft เส้น ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน เราใช้เป็นสีบรรยากาศ จะได้ไม่ ไม่เห็นเด่นชัดมาก นะเพื่อเป็นการแบ่งขอบเขตของงานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มันก็จะเป็นการแก้แบบไปในตัว คือเราสามารถแก้ ได้ว่าส่วนไหนที่เราชอบไม่ชอบหน้าอ้วนหน้าผอมไปแล้วก็ทำการแก้ในขั้นตอนนี้เลย แต่อันนี้แบบอันนี้เขาก็สวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้อะไรมาก อันนี้มันก็อยู่ที่แต่ละคนว่าจะ ชอบแบบไหนถนัดแบบไหน อันนี้จะเห็นได้ว่าคือตัวแบบเองเนี่ยเขาจมูกเขาโด่ง ซึ่งอาจจะทำให้หน้าดุมากเกินไป เราก็แก้โดยการอาจที่จะลดลงมาหน่อย น่าจะได้ดูหวานขึ้นดูไทยขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็เราก็ ทำการดาบเส้นไป ในทีนี้มันก็ ง่ายๆครับการดาบนี่มันไม่ต้องใช้อะไรเลย มี เมาส์หรือมีอะไรอันนึงก็ดาบได้ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสให้มันเนียบอะไรมาก มัน ซึ่งระหว่างนี้เราก็อาจจะแบ่งค่าน้ำหนักไปในตัว ซึ่งการวาดภาพเนี่ยส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของค่าน้ำหนักของสี เรื่องของขาวเทาดำ แต่ว่าพอมาเรา ทำใน Photoshop แล้วเนี่ย หรือพอมันเป็น Digital Painting แล้วเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้น เพราะมีอุปกรณ์ให้เราโกงหลายอย่าง แล้วแต่เทคนิคของคน อาจจะแบ่งค่าน้ำหนักไป อะไรประมาณนี้ สมมุติว่าเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอน การทำค่าน้ำหนัก คือใส่ค่าน้ำหนักโดยรวมลงไปก่อน ก็อันนี้ที่ทำเอาไว้ก็คืออันนี้ โดยที่อันเนี้ย มัน ทำจากวิธีเอาภาพแบบมาใส่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์คัตเอาท์เพื่อให้แยกค่าน้ำหนักออกมา ก็เดี๋ยวทำ ทำมาดูจากอีกรูปหนึ่งก็แล้วกัน ทำมาดูจากสมมติจากไอ้รูปนี้ เปิดมาก็ เปิดมาก็ใส่ฟิลเตอร์มันเข้าไปปาบ มันก็จะเป็นการแบ่งค่าน้ำหนักให้ ก็เลือกเลือกเอาเอาแค่ไหน แต่ว่าอันนี้ที่มันเห็นหยาบเนี่ย เพราะว่ารูปมันมีขนาดเล็ก ให้เรา resize มันก่อน ให้รูปมีขนาดจริงเท่างานที่เราจะทำก็คือ resolution ประมาณสักสามร้อย แล้วก็ ลองดู filter cut out ปาบ ตึบตึบตึบ อืม ก็จะเห็นได้ว่ามันแบ่งค่าน้ำหนักให้เราเรียบร้อย เหมือนมีลูกมือมาคอยช่วย สบาย แล้วแต่เราชอบแบบไหน นี่น่าจะเป็นแบบนี้น่าจะโอเค น้ำหนักสี กดโอเคไป แต่ว่าจะเห็นได้ว่า มันจะมีส่วนที่ไม่พึงประสงค์ก็คือส่วนที่พวกเนี้ย ก็เราก็มาทำการเคลียร์โดยการ เกลี่ยเข้าหากัน อันนี้ซึ่งอันนี้ก็คงต้องใช้วิธีแบบถึกๆ ก็ใช้เมาส์นี่แหละ พอดีว่าไมค์ก็ วางเกะกะวอลคอมอยู่จะถูไม่ถนัด ก็ใช้เมาส์นี่แหละก็ถูเข้าไป เนียบเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ก็แล้วแต่ ก็เกลี่ยมันเข้าหากัน ก็วันต่อไปก็อาจจะมาทำเป็น speed painting ให้ดู แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาดีหรือเปล่า เพราะว่าผมก็วาดช้า สิบห้านาทีนี่อาจจะได้แค่ อาจจะได้แค่ ลูกตาข้างหนึ่ง ก็ทำการเกลี่ย เราจะทำให้มันเรียบร้อย ถ้าไม่งั้นมันจะขึ้นมาวุ่นวายกันเราทีหลัง เราต้องการค่าน้ำหนัก ก็เกลี่ยเข้าไป โดยนี้อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เฉยๆ กลับมาดูที่รูปของเรา ซึ่งในรูปนี้เราก็ทำการเคลียร์ไปแล้วบางส่วน อย่างเช่นในส่วนของหน้าก็ลบความคมของมันออก ขั้นตอนต่อไปก็คือเริ่มใส่น้ำหนักเข้าไปที่หน้า อันนี้จะเห็น ทีแปรง ก็ใช้เครื่องมือ ถึกๆอย่างเดียวนี่แหละ สมมติจะเพิ่มก็ วิธีมันง่ายก็คือมันก็จิ้มได้เลย โดยที่ส่วนสำคัญก็คือให้เราเปิดรูปแบบ ไว้ดูด้วย ผิด เราก็เริ่มเริ่ม ก็ถูไป ถูไป ก็จะเอาเนียนแค่ไหนก็แล้วแต่คนที่มีความตั้งใจมากก็ ถูให้ได้เนียนมากก็ค่อยๆทำไปเรื่อยมันก็จะขึ้นมาเอง แล้วอย่าลืมว่ามันมัน สิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่ความเหมือน แต่เราต้องการ ความงามในแง่ของ การเป็นภาพวาด เราไม่ได้ เราไม่ได้โชว์ในการว่าก๊อปได้เหมือนแค่ไหน เพราะว่าบางทีทำออกมาเสร็จแล้วแล้วมันก็ อาจจะไม่ได้ดีไปกว่ารูปถ่ายก็ไม่รู้ทำไปทำไม นี่เราก็แล้วแต่สไตล์มันสไตล์ใครสไตล์มัน ก็เขียนเข้าไป นี่ก็มาส่วนถึงเรื่องของผม ซึ่งอันนี้เราจะไม่ใส่ ให้มัน น้ำหนักมาก เพราะเราเราจะปล่อยระยะผมเนี่ย ให้มันเทาๆไปนิดนึง ถ้าไม่งั้นมันจะมากวนกับหน้า และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยมันเขียนยากมาก ถ้าเราเขียนไม่ถึงจริงๆเนี่ยอาจจะทำลายงานเราได้ เราอาจจะเขียนหน้าเขาสวยแต่เขียนผมออกมาเป็นหัวเม่น หรือเป็นเส้นลวดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำลายงานเรา มันก็ใช้ความชำนาญนิดนึง อันนี้ผมก็พยายามที่จะเกลี่ยค่าน้ำหนักให้มันกลางๆไปก่อน ค่อยๆค่อยๆคัดมันขึ้นมาทีหลัง ค่อยๆคัดมันขึ้นมาโดยการใส่เส้น พวกนี้ อันนี้ก็เป็นการเคลียร์ เคลียร์ส่วนที่ วุ่นวายของใบหน้า ที่เรายังเคลียร์ไม่เสร็จตั้งแต่แรกเราก็มาทำการเคลียร์ก็เกลี่ยให้มันเข้าหากัน เพิ่มสีเพิ่มไฮไลท์เข้าไป พอเรามีน้ำหนักตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย อย่างอื่นก็ทำง่ายขึ้น พอกลับมาดูที่ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าส่วนนี้ เป็นส่วนส่วนของค่าน้ำหนักเนี่ยที่เราทำเข้าไปเนี่ย มันแค่ เป็นแค่น้ำหนักอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนที่เห็นขึ้นมาก็คือส่วนที่เรา paint ขึ้นมาทั้งหมด ส่วนอันนี้คือเป็นส่วนรูปที่เป็น original ก็เป็นส่วนหนึ่งของค่าน้ำหนักเหมือนกัน จริงๆจะใช้อันนี้เลยก็ได้ แต่ว่ามันจะทำให้มันดูปลอมเกินไป อันนี้เราเอามาโกงนิดหน่อย คือเอามาซ้อนไว้ข้างใต้ เพื่อให้ดึงดึงสีจากดึงน้ำหนักดึงสีจากรูปของจริงเนี่ยขึ้นขึ้นมาปนด้วย มันทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น อันนี้ค่าน้ำหนัก ค่อยๆเพิ่มรายละเอียดเข้าไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราเพ้นท์ลงไป รูปจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ ที่เราเพ้นท์ลงไป ลบเคลียร์ background ออก อ่ะ อันนี้เคลียร์ background ใส่สีบรรยากาศให้ background ไว้หน่อยนึง เดี๋ยวมันจะด้านเกินไป อ่า สีบรรยากาศที่ background ก็เป็นส่วนของการตกแต่งรายละเอียด เรายิ่งคัดหน้าออกมาได้เท่าไหร่ ยิ่งเนียนเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่อันนี้ก็เป็นแบบ คร่าวๆ ก็ยังจะเห็นว่ายังมีทีแปรงอะไรที่เลอะเทอะอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าโอเค เราไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้มาก อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วแล้วกัน อันนี้เราก็มาลองเปรียบเทียบดู ลองมาไล่ทีละขั้นตอนดูกันอีกทีนึง ก็เท่านี้ ก็ลองดูครับ